มาได้เลย เราจะใช้ทั้งหมดเนี่ยตามสูตรเนี่ยคือหกอย่างตัดได้ตัดตัดรำละเอียดออกได้ อ่า
อันนี้เอาออกก่อน
เอาออกก่อนครับ ส่งมันลุ่งลิ่งก็กรอบกรอบขึ้นมาครับพี่ มันก็จะเลอะๆหน่อยตรงนี้
พี่สมบัติมีคำถามค่ะมูลหมูหาไม่ได้นี่ใช้มูลวัวแทนได้ไหมคะ
ครับ มูลหมูมูลวัวมูลแพะใช้ได้เลย
ได้นะคะ
แต่ขอให้หมักนะครับหมักมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับหกเดือนนะหมักจนไม่มีกลิ่นหมักจนสิ้นสภาพการหมักหมักจนเอามือล้วงไปแล้วไม่ร้อนนั่นแหละ
เมื่อกี้มีมูลหมี
มูลหมีมูลหมีไม่เคยนะ <laughs> ไม่เคยไม่เคยแม้จะพูดหลุดไปแต่ไม่เคย <laughs> หลุดเพราะว่าก่อนพาไปใช่ไหมพี่นุช เออ อ่ะพอครับเอามาขึ้นมาร่อนเพราะเราใช้แค่ครึ่งเดียวอะจ้ะอ่าอันนี้ให้คุณเหมียวดูมันคือถ่านบำรุงดินที่เกิดจากกิ่งมันเบอรี่กิ่งไผ่พวกเนี้ยที่เราเผาแล้วเป็นอย่างเงี้ย อ่าเราก็แทนที่มันจะเอาทิ้งขว้างไปแล้วเกิดปัญหาโลกร้อนเราก็มา zero waste ซะ นะคือเอามาใช้ใหม่ ด้วยการเผาแล้วก็เผาแบบ gasify เผาไม่ให้มีควัน ต้องทำอีกเวิร์กช็อปหนึ่งครับ พูดนี่พูดจริงๆนะเพราะว่ามันใช้เวลาใช่มันใช้เวลาเผาเอาควันมาเผาอีกรอบ มันจึงไม่มีควันเขาเรียกว่า gasifier ลองไปดูหลักการเผาของพี่โจนก็ได้ครับอ่าใช้หลักการเดียวกัน พี่โจนก็ได้ทำตัวอย่างไว้ ในมีคลิปโจนจันไดแล้วก็เผาถ่าน พอดีที่สวนเราจะเผาหลายวิธี แต่ว่าแบบง่ายๆไม่ต้องหาอะไรมากเพราะถังบ้านไหนก็หาได้ อ่า ใช้ได้แล้วเนี่ยก็ละเอียดอย่างนี้แล้วคุณศรีพลใช้ได้แล้วค่ะ เอาละเราจะใช้แค่ครึ่งส่วนทีนี้เดี๋ยวเราตวงละอ้อเมื่อกี้เราได้กี่อย่างแล้ว สี่ อ่า ยกลำมาเลยครับ ในที่นี้จริงๆแล้วต้องย้ำตรงนี้นะจุดจุด clear cut ก็คือว่าเราจะไม่ใช้ลำเลยก็ได้แต่ถ้าใช้ลำต้องใช้น้อยที่สุดอย่างเงี้ยเราจะใช้ผสมนิดเดียวใช่ป่ะใช้ลำเต็มที่ก็สักครึ่งช้อนโต๊ะ หรือไม่ต้องใช้ จริงๆลำเนี่ยมันเป็นอาหารจุลินทรีย์แต่ในทีนี้เราประยุกต์มาเป็นอาหารพืชนึกออกไหมฮะว่าตอนมันโตขึ้นมาก็เธอเอาไปกินหน่อยถามว่าไม่ใส่เป็นยังไงผม เอาตรงๆนะครับว่าปกติแล้วอะผมไม่เคยทำแล้วใช้เลย ส่วนใหญ่ผมจะทำแล้วหมักไว้เป็นเดือนเพราะว่าสไตล์ผมเนี่ยไม่รีบทำไว้ล่วงหน้าถึงเวลาก็เอามาใช้แต่เนี่ยพูดให้พึงระวังว่าถ้าจะใช้ก็ต้องใช้ให้น้อยที่สุดอ่าในเพราะเราจะใช้เลยเดี๋ยวนี้ไงแล้วผมก็เลยเดี๋ยวจะพาทำให้ใช้ใช่ให้ระวังแต่รำละเอียดเนี่ยผมจะใช้ในการหมักปุ๋ยแทบทุกชนิดแหละเพื่อว่าไป activate ให้จุลินทรีย์มันขึ้นเพราะผมจะไม่ชอบใช้ อี เอ็ม ไม่อยากใช้อะไรที่เอามาจากหน่วยราชการหรืออะไรพวกนี้เพราะว่ามันคุมเราคุมคุณภาพไม่ได้แต่ถ้าอย่างเงี้ยเราคุมได้แล้วแทบทุกรอบมันเหมือนเหมือนกันโอเคแล้วก็
อันอย่างนี้ไปซื้อที่ไหนอะ
อ่าอย่างนี้ซื้อที่ไหนโรงสีหรือว่าร้านขายพวกวัสดุอะไรทั่วไปก็มีขายครับขายอาหารอาหารสัตว์อาหารสัตว์ในกรุงเทพเยอะเนาะ อู้ลาซาด้าด้วย ไอ้ย่า ต่อไปครับอย่างที่หกอย่างที่หกก็คือน้ำสะอาดที่ผสมจุลินทรีย์รบกวนคุณสีฝุ่นอันนี้เป็นสมุนไพรรสจืดที่พวกเราทำกันไว้ตั้งนานแล้วล่ะเห็นไหมว่าอยู่ๆเราจะทำวันนี้เลยไม่ได้สมุนไพรรสจืดเราต้องทำไว้เป็นเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนจึงจะมาใช้ได้ ใส่ไปเนี้ยฝาเดียวครับแล้วก็ใส่น้ำไปจนเต็มอันนี้พอละไม่ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องอัตราส่วนเพราะว่าเราจะใช้ผสมที่เราใช้ฝาเดียวแล้วก็น้ำเต็มเต็มอันนี้ก็ประมาณน่าจะลิตรหนึ่งคุณสีฝุ่นใส่เลยครับ มาผสมตอนทำดินดินเพาะอีกทีหนึ่ง เพื่อความรวดเร็ว อันนี้พยายามพูดละเอียดช้าๆหน่อยเพราะว่าเป็นครั้งแรก ครั้งแรกที่คุยเรื่องละเอียดแบบนี้
พี่สมบัติคะมูลที่ว่านี้ถ้าใช้มูลไส้เดือนได้ไหมคะ
โอ้ยได้เลยของของดีเลยที่จริงแล้วเนี่ยอย่างฐานธรรมเราเนี่ยคุณคุณเหมียว
มีถามมาเรื่อยๆ ค่ะ ค่ะ
เราไปช้อนเลยเอาช้อนเนี่ยไปช้อนช้อนตักใส่
หน้าดินนะเห็นมูลไส้เดือนเต็มเลย
หน้าดินในละมูลไส้เดือนเราเต็มไปหมดเลยเก็บเก็บเก็บไว้แล้วก็เอามาใช้ตรงนี้ได้
ค่ะ อย่างนี้แสดงว่ามูลที่ว่าไม่ใช่แค่มูลหมูที่ที่พี่เตรียมมานะมูลไก่มูลวัว
ใช่ ใช่ ใช่
มูลไส้เดือนมูล
ใช่
คือขี้ของทั้งหลายนะคะ
แต่ ใช่ เพียงแต่ว่ามูลมูลไก่อะเราก็จะไปเอาที่มันมีแกลบ
อ๋อค่ะ
เพราะว่ามันจะทำให้เสียสัดส่วนมันจะต้องปรับสัดส่วนใหม่แต่ถ้าใช้มูลไก่ล้วนที่หมักแล้วได้แต่ถ้ามูลมูลไก่ที่มีแกลบด้วยก็ควรส่วนใหญ่มันจะเป็นอัตราส่วนอะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
มูลไก่จะมีแค่สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแกลบเยอะมันทำให้อัตราส่วนที่เราทำเพี้ยนหมด กลายเป็นร่วนซุนเกินหรืออะไรเงี้ยต้องค่อยปรับค่อยว่ากันอีกทีอย่างเงี้ยแต่มูลไก่ก็ต้องหมักเช่นกันนะครับโอเค มูลไส้เดือนก็ต้องหมักครับมูลไส้เดือนจริงๆแล้วอ่ะเขาก็หมักในแปลงเลี้ยงเขาอยู่แล้วนะแต่ว่าผมไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่าใครเก็บสั้นเก็บช้าเกิดกำลังเพิ่งจะติด ฉี่เข้ามาอึเข้ามาใหม่ๆอย่างเงี้ยอาจจะมีบ้างมันก็อาจจะสร้างปัญหาให้กระบวนการแล้วหมักเนี่ยจบทุกอย่างโอเคให้มันเย็นไม่งั้นคือดินพวกนี้มันไม่ควรจะเกิดการหมักดินในขณะที่เราเพาะเมล็ดไงเพราะว่าถ้าเกิดการหมักความร้อนเกิดไหม อ่าเนี่ยผมถึงบอกให้ระวังเรื่องใส่ลำจริงๆแล้วไม่ใส่ได้ก็ได้ไม่ใส่ได้ก็ดีแต่ถ้าใส่ต้องน้อยที่สุดอย่างตอนนี้เราจะทำน้อยก็จะใส่น้อยดิงสักสักครึ่งช้อนโต๊ะก็แล้วกันเนาะเอออย่างเงี้ย คือเรื่องของเรื่องคือเราเร่งความเร็วก็อาจจะต้องใช้อ่ะลำดับต่อไปเราจะผสมละคุณสีฝุ่นตวงเลยครับอันนี้ อันนี้คืออะไรอ๋อ แกลบ เอาเอาแกลบใส่นี้ครึ่งหนึ่ง เอาเราจะเริ่มผสมเลยนะครับ อันนี้มูลหมูเนาะ มูลหมูคิดซะว่าอันนี้หนึ่งหนึ่งส่วนประมาณดูแล้วได้ไหมหนึ่งกล่อง อ่าอ่าโอเคครึ่งหนึ่งใส่เลยใส่แล้วนะครับเมื่อกี้มูลหมูลงไปแล้วหนึ่งกล่อง ไอติม ไอติมผนัง อ่า อันนี้สอง
สองสองกล่องไอติม
สองกล่องไอติม
ใช้เป็นสัดส่วนเดียวกันเนาะคือเราใช้ภาชนะอะไรก็เป็นสัดส่วนนั้นไป
ใช่ใช้พลังงานอะไรก็ตามนั้นเลย ก็กะกะเอาครับบวกลบนิดหน่อย ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไรหรอกอ่าได้ อ่าคุณสีฝุ่นใจปั้มใส่หมดแต่จริงๆคือสองกล่องไอติม แล้วก็ โอ้ดินขุยไผ่ ครับ เมื่อกี้อะไรยังไม่ใส่
ใส่แล้วค่ะ
<laughs> ใส่สี่อย่างอะเนาะโอเค
เพราะว่าแกบเราผสมอยู่ในนี้
โอเค
ก็คือหมด
แกบลงไปแล้วใช่ปะ เมื่อกี้เผอิญเราใช้แกบดำผสมกับ ที่ที่เราร่อนแล้วผสมกับไอ้ถ่านบำรุงดินไปเลยเห็นไหมว่าใช้อะไรก็ได้ใช่ไหมถ่านบำรุงดินบางคนบอกว่าแล้วถ่านบำรุงดินทำยังไงง่ายมากนะครับก็เอาไอ้กิ่งไม้อะไรมาเผาแบบไม่ให้มีควันอ่ะแค่นั้นเองเผายังไงไม่มีควันซึ่งก็ต้องศึกษาแต่แล้วนี้เสร็จใช่ไหมคุณสีฝุ่นหมดแล้วเนาะ นี่เอาแค่นี้พอ จากกระมังหนึ่งเนี้ยคุณสีฝุ่น ใส่ไปแค่นี้กระบวนการหมักต้องไม่เกิด แต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้พวกนี้มันหมักเสร็จหมดแล้วการที่มันจะหมักอีกซ้ำหนึ่งยากมากเพราะว่ามันไม่ใช่อินทรีย์วัตถุอยู่ในรูปรูปเดิมแล้วมันเป็นรูปที่ผ่านการหมักแล้วจึงยากที่มันจะหมักแต่ก็ กันไว้ก่อนเพราะเกิดว่ามันหมักไม่เรียบร้อยบางอย่างไงเช่นขุยมะพร้าวเงี้ยใส่เนี้ยประมาณครึ่งอย่างเงี้ยครึ่งช้อนโต๊ะได้ไหม อ่าที่ผมใส่ไปแค่นี้ครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็จากนี้ไปนะครับคุณศรีฝุ่นคลุกครับ <laughs> แล้วก็พี่นุชครับโรยน้ำเออแต่ผมดีกว่า ผมเกรงว่าพี่พี่นุชใจดี ใส่น้ำเยอะ เรา เราใส่อย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้ดินเนี่ยพอชุ่มคำว่าพอชุ่มที่ว่าวิธีการทดสอบก็คือกำความชื้นสักประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ พอกำแล้วก็ให้มันเล็ด กำแน่ๆแล้วให้มันเล็ดออกตาม ร่องร่องมือเนี่ยร่องนิ้วเนี่ยเล็กน้อยไม่ใช่โจ๊กเลยนะครับถ้าโจ๊กก็เพิ่มอัตราส่วนเมื่อกี้เข้าไปใหม่ อย่างเงี้ยลองดู ใครที่เคยเพาะ เมล็ดที่เป็นแบบละเอียดหรือเพาะเมล็ดสลัดมาดูนะครับว่าดินเราเป็นไงครับละเอียดไหมคุณคุณสีเหมือนไหม เหมือนอ่ะอย่างเงี้ยคุณสีปุ่นดูครับ คุณเหมียวดูครับ พี่นุชแล้วก็ผู้ชมในห้องส่งดูครับปั้นแล้วก็ปล่อยแล้วเป็นก้อนอย่างนี้ได้แล้วก็น้ำเขาก็ออกอย่างนี้ได้นิดหน่อยอย่างเงี้ยความชื้นขนาดนี้กำลังดีเสร็จแล้วเวลาเราจะเพาะนะครับ พี่นุชฉิบหยิบถาดสีขาวมาเลยอ่าเรามาทำไปพร้อมๆกันอันนี้ขออนุญาตเอาน้ำหลบ น้ำเมื่อกี้ผสมจุลินทรีย์แล้วนี่ครบ ครบหกอย่างเลยนะพี่เอาดินใส่เลย ใส่ให้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกล่องเนี้ยครับอันนี้แบบใจปั้มมากเลยนะ เพราะใจต่ำๆปุ๊บเดี๋ยวมันเหยียดสูงริ้วเลย นี่ครับเป็นวิธี ง่ายๆง่ายไหมพี่นุชง่ายไหม วัสดุก็ยืดหยุ่นใช่ปะ flexible อยู่แล้วที่เหลือเนี่ยเราก็แค่เอาไปดูแล อ่า เมื่อกี้นี้คุณศรีปุ่นหยิบอะไรสักอย่างมาเพาะดีกว่า แค่นี้ก็พอละอ่ะคุณศรีปุ่นเพาะเลยครับ จากนั้นเนี่ยก็เอาเมล็ดที่ต้องการโรย แล้วเดี๋ยวเราค่อยติดป้ายเนาะ อ่านั่นแหละ คุณศรีปุ่นจัดการเลย อันนี้คือ